ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนรณรงค์ป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง โดยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 14 ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน PM 2.5 ให้แก่ตัวแทนชาวชุมชนจาก 21 หมู่บ้าน ของตำบลเทพนคร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อที่จะได้นำไปต่อยอด ขยายผลไปยังชุมชนที่ตนเองอาศัยอยู่ เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายในการป้องกันเฝ้าระวัง ไม่ให้ปัญหาฝุ่นควันกลับมาเกิดวิกฤตซ้ำอีก ซึ่งนอกจากกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์แล้ว ทุกคนยังได้ร่วมมือกันทำแนวป้องกันไฟป่า ในพื้นที่บ้านวังโบดตำบลเทพนคร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกันกับป่าชุมชน ให้ได้เรียนรู้การทำแนวกันไฟอย่างถูกวิธี สามารถนำความรู้ไปปฏิบัติใช้ในพื้นที่ของตนเอง ตลอดจนเผยแพร่ไปยังคนในครอบครัวและชุมชน ในการเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าอย่างยั่งยืนต่อไป